เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเคฟฟันคนเดิมครับวันนี้ก็ต่อกันกับการรีวิวที่สัญญาไว้นะครับจากคลิปของรีวิว Legend Kaixa เนาะวันนี้ก็มาอยู่กันกับการรีวิว Legend Faiz Driver นะครับนั่นก็คือเข็มขัดไฟรุ่นประหยัดนั่นเองและอันนี้ผมซื้อมาเป็นมือสองนะเพราะว่าคิดว่า เราจะเก็บแค่ตัวโฟน ก็พอมันเลยไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่ง ก็เลยซื้อมือสองในกลุ่มเฟซมา ก็เลยได้เป็นโฟนมือสองมาก็ถือว่าโอเคแล้วส่วนตัวฐานเข็มขัดเนี่ย ผมได้ดูจากที่ไป search YouTube มาเป็นฐานเข็มขัดไฟ Legend ตัวเก่านะตัวเมื่อสมัยนู้นที่เป็นสติกเกอร์เลยส่วนสาย เป็นสายที่สลับข้างกันคือมันคือข้างซ้ายเหมือนกัน ก็เลยใส่ไม่ได้ มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วแต่เห็นในคลิป acting นั่นคือผมโมเอา คือตัวฐานอ่ะมาเริ่มไม่พูดทำเพียงมาดูกันเลยเริ่มจากตัวฐานก่อนเลยนะ ตัวฐานมันจะเป็นแบบนี้นะครับคือเป็นตัวของ Legend Faiz รุ่นเก่าก็จะเป็นอย่างนี้ติดมากับพ่วงกันเลย ผมอาจจะไปหาวิธีการถอดมาหรือไม่ก็ เอาไปฟิกไปให้มันตั้งสวยดีๆเวลาตั้งโชว์ตัวไฟเนี่ยจะได้ดูดี ก็ไม่มีอะไรมากตัวฐานจบ อ๋อใช่ลืม ตัวงัดมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัว Legend Kaixa นะที่มันเป็นล็อกแบบล็อกแน่นเลยแต่มันจะไม่เป็น2ล็อกเหมือนตัวไคสะที่เป็นจึ๊กจึ๊กเนี่ยมันเป็นแบบรวดเดียวเลย โอเค ก็มาดูที่ตัวโฟนนี่ก็คือตัว ไฟโฟน Legend รุ่นปัจจุบันเนาะรุ่นล่าสุดที่เป็นตัวประหยัดแล้วคุ้มสภาพ ก็เย็นนิดนึงมือสองอะนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ ปุ่ม Reset ที่เปิด ฝาถ่าน นี่นะครับ เปิดด้านในดู โอเค นี่แผงอะไรก็จะเหมือนแบบปกติเลย กล้องโฟกัสหน่อยโอเค มันจะเป็น555 103 106 279ปกติ แล้วแผงก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแผงเดียวกันเหมือนตัวไคสะแต่ตัวปุ่มอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะ เรียบแบนไปกับตัวโฟนไม่เหมือนตัวไคสะที่มันนูนๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ตราสัญลักษณ์ Smart Brain ส่วนตัวรุ่น Legend เนี่ยมันสุดไม่ได้เปิดฝาพับสุดไม่ได้แล้วก็หาเป็นปืนไม่ได้เนาะ ทำไม่ได้เนาะทำไม่ได้โอเค ก็ตัวอันนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับเนี่ยปุ่มมันจะเป็นปุ่มเรียบๆอย่างนี้เลย ไม่ได้เหมือนตัวของไคสะที่มันแบบมันมีนูนขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันเรียบอย่างนี้เลย ก็เหมือนกันเหมือนตัวไคสะก็คือกดรหัสแปลงร่างได้อย่างเดียวแล้วก็กด enter แต่มันก็จะให้ feel แบบparody เหมือนนะเนาะ ปิดก็จะเป็นปิดล็อกแน่น ดังกึก นี่ มันจะเป็น2 step เนาะ1 step แล้วก็ล็อก step อีกทีหนึ่งแล้วก็ โอเค ตัวปุ่มก็อย่างที่เห็น นี่แผงมันก็เป็นแผงเดียวกันเลย กดปุ่มอะไร นี่ก็จะเป็นนี้ไอตัว complete โอเคก็มาเริ่มมันไม่มีอะไรหรอกสำหรับตัวนี้ถ้ามันมีทั้งกล่องก็จะรีวิวหน้ากล่องแล้วแต่มือสองผมไม่มีกล่องผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่อง หากล่องมารีวิว โอเคก็มาเริ่มกดรหัสแปลงร่างเลยนะ555 enter แปลงร่าง อ๋อแล้วผมลืมบอกตัวฐานของ Legend รุ่นเก่าอ่ะเล่นกับตัว Legend ใหม่ได้ด้วยนะ โอเค แต่มันจะตั้งไม่ค่อยได้เหมือนในตัว ไอ้ Legend รุ่นใหม่ไคสะเนาะเพราะผมอิงตอนนี้ผมอิงทุกอย่างจาก Legend ไคสะที่ผมมีเลย มันจะไม่ได้แบบตั้งได้ดีเหมือนตัวนั้น ต้องมีแบบอะไรลองนิดนึงโอเคเอาใหม่แปลงร่างอีกทีนึง เอา <laughs> อะไรนี่เอาใหม่เอาใหม่ แปลงร่าง เอาแล้วข้อเสียของไอ้ตัวฐานน่ะฐานมันคือถ้าสะกิดนิดนึงตัวการแปลงร่างก็จะ cancel ไปแล้วปุ่มก็คือปุ่มจะหลุดไปแล้วโอเค โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่อีกทีนึง เฮ้ย เสียงใสอะเสียงใสผมชอบมากเลยอะโดน Legend อันเนี้ยประหยัดมากก็มาใช้ท่าไม้ตายกันครับ Exceed Charge เอาใหม่เอาใหม่มาใช้ Exceed Charge กันนะครับ เอาใหม่เนาะ มันก็จะเป็นแบบท่าตอนไฟใช้ท่าเตะเลยเนาะ โอเค มันก็จะไม่มีอะไรมากลูกเล่นก็มีแค่นี้แหละแปลงร่างแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายแค่นั้น รุ่นประหยัดอะขึ้นชื่อว่ารุ่นประหยัดก็มีแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว โอเคก็ตามสัญญาแล้วเนาะถึงจะเป็นมือสองก็เถอะแต่ก็ถือว่าได้ทำตามสัญญาแล้ว อันนี้ผมมีบอกเปรยๆไว้ก่อนนะว่า ผมสั่งCSM Faiz รุ่น Bullet ของพี่จีนที่พี่จีนทำมา สั่งLegend เอ้ยไม่ใช่ CSM Faiz กับไคสะ Bullet ไป ก็ถ้ามาแล้วก็อาจจะได้รีวิวให้ดูกันนะตอนนี้ก็มี ถ้าพูดก็คือตอนนี้มีครบแล้วทั้งไฟทั้งไคสะ แค่เป็นตัว Legend ก็ถือว่าคุ้มแล้วคุ้มแล้วมันคุ้มเลย แค่มีแค่นี้ก็คุ้มแล้วแต่ตัวไคสะตอนนี้ผมเอาไปไว้ที่บ้านแล้วนะตอนนี้ผมอยู่หอแล้ว ก็เลยไม่ได้เอามาเทียบกันให้ดูว่าเป็นยังไง โอเคก็แค่นี้ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบผมกดไลค์กด Subscribe แชร์นะครับคุณผู้ชมกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อแล้วสำหรับนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็ติดตาม ชมผมด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เฮ้ยสิ โอเค ส่วนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย